ครั้งแรกของขวัญอุษามณีแต่งหน้าในสายเกาหลีซ้อมเป็นเจ้าสาวสวยลืมลุคสายฝอ เจ้าสาวสวยมากแต่งครั้งแรกลืมภาพของสาวฝอ เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดแห่งยุคเลยก็ว่าได้สำหรับขวัญอุษามณีที่ล่าสุดนั้น เธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเอง สวมใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว พร้อมมีมงกุฎประดับอยู่บนหัวโดยในลุคนี้ ขวัญได้เปลี่ยนจากสายฝอมาเป็นสายเกา ไม่ว่าจะสายไหนก็สวยออร่าแบบสุดๆเลยค่ะ โดยโพสต์นี้ขวัญได้เผยว่าอันยองดีใจชอบลุคนี้กันนะคะ ครั้งแรกกับสายเกาของขวัญเลยนะ ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่บอกว่าน้องชอบมากๆ เกาหลีสุดๆ น่ารักมากค่ะ แต่งบ่อยๆนะคะ เห็นเหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะน้องขวัญ สวยมากๆ ลุคเกาหลีสวยน่ารักดูเด็ก ชอบแนวนี้มากกว่าค่ะท่านผู้ชมคะเป็นครั้งแรกของขวัญอุษามณีจริงๆ ที่แต่งในรูปของสาวเกาหลีนะคะ ดูสวยงามมาก เพราะเธอนั้นอ่อนหวานอ่อนช้อยอยู่แล้วสำหรับขวัญอุษามณีไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอนั้นก็ยังสวยหวานเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ โดยในภาพนี้เธอแต่งเป็นเจ้าสาว แต่มีมงกุฎดูแล้วเหมือนเจ้าหญิงในนิยายยังไงอย่างนั้น ภาพจะสวยขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ